นะครับสดๆร้อนๆป้ายแดงเลย เดี๋ยวท่านมาดูนะครับว่าทำไมถึงตัดสินใจที่จะประสบความสำเร็จ แล้วตอนนี้นะครับ กาแฟดีอย่างไรและเป็นแบบไหนลองฟังท่านสัก5 นาทีครับ
ค่ะสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะคะ คือว่าพี่แดงเนาะเราก็เอิ่นยังไงเนาะบอกภาษาลาวเนาะค่ะ คือว่าพี่แดงก็ เคยไปเฮ็ดหลายห้องอยู่ค่ะ แต่ว่าพอสำเร็จค่ะ ก็120มั่ง220มั่งเนาะ ก็คุณครูลุงคือเป็น upline เนาะค่ะจาก ประธานไงค่ะ แต่แนะนำบังคับ พอได้ว่าตั้งใจเลยเราบังคับมาก คือ มานี่ ไม่รู้ว่าทำอะไรได้เอาไปแล้ว คือไม่รู้ชื่อไปไหนแล้ว เข้าไปกินแล้วชื่อน่ะ เหลือแต่ตัว พอเวลาพี่แดงไปแล้วก็บอกว่าสมัครเลยนะ ก็เลยบอกสมัครอะไรหนู ไปแล้ว เข้ากาแฟแล้ว
พูดได้พูดได้
ก็คือท่านประธานลุงร้อยร้อยลุงพันล้านเนาะ จะติดต่อกันอ่ะก็แม่ก็ไม่รู้แม่ก็ไปแต่นา ไม่มีเวลาหรอก เออขายนั่นเลยไม่มีเวลาก็ไปนาเนาะทำนาคนเดียว แฟนก็ไม่มีก็มีแต่ตัวเองเนาะก็ทำนาคนเดียวเกี่ยวข้าวคนเดียวตีข้าวคนเดียวลากข้าวมาถีบจักรยานเนาะคือชีวิตเราก็ คิดว่าบึกบึนเลย <laughs> แต่มันไม่ใช่ ก็วันหนึ่งเอ้าทำไงจะไปนาตั้งแต่เช้าฝนก็ตกเนาะกำลังพายุเข้า ไม่ได้ห่อข้าวไม่เอาแล้วพ่อไม่เอาแล้วห่อข้าวหนูจะไปแล้วไปนาแล้วเกี่ยวข้าวส่งกาแฟไปซองเดียวเดี๋ยวประมาณเพลนหนูจะไปกินข้าวเด้อ เกี่ยวไปเกี่ยวมาแม่ถึงตรงข้ามเลย6 โมงเย็นถึงได้มาข้าวก็ไม่กินจิบกาแฟนั่นแหละ ขึ้นมาก็ลากข้าวขึ้นขึ้นขึ้นรถล้อกันถีบจักรยานมาทางก็เละว่ามันไปได้ยังไงคิดว่าตัวเองมันลากมาได้ยังไงเนี่ยประมาณเกือบกิโลกว่านะทางจากนา ด่านไปนั่นแหละมาถึงบ้านก็ตีเข้าตีตีเลยตีเอามือตีนะตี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 เสร็จประมาณ2 ทุ่มค่อยกินข้าวดูหนูทำได้ยังไงแม่อายุ67 ปีแล้วนะคะ ไม่ได้50 ปี เขาบอกว่ามึงทำได้ยังไงวะมึงเฮ็ดจังไหนหน้ามึง
แม่นดอก25 ปี
แม่บอกคะ ลดลงแม่บอกคะแม่
เขาก็ได้ว่าได้25 ปีน้อย
คือหนูก็เป็นคนแบบ คือบ่ได้ไปหาหมอจักเทื่อนะคะแต่ว่าร่างกายก็อาจจะมีพยาธิ
ก่อนกินกาแฟแม่รู้สึกยังไงบ้าง ก่อนกินกับหลังกิน
คือตอนที่ยังไม่ได้กินเนาะส้มปลาก็กินบ่ได้แนวที่มักที่สุดส้มปลาน้อยส้มปลา
บ้านนอกเนาะ ไม่เป็นไรพูดต่อ
ขอบคุณค่ะคนบ้านนอก
ครับผม
ส้มปลาก็กินบ่ได้ส้มปลาน้อยก็กินบ่ได้ โอ้ยจังไดยังสิกินได้จักเทื่อก็เลยคุณครูนี่ล่ะไปซอยเพิ่นถางหญ้าคันแท่หน้าเนาะฟันผักขอฟันไปหน้าเพิ่น3-4ไร่เนาะฟันไปฟันไปเพิ่นก็บ่เฮ็ดดอกไส้แม่นี่ล่ะให้ก็อายุ15 ปี อันผู้นั้นเฮ็ดบ่ได้แต่ว่าผู้นี้เฮ็ดได้ มาฮอดเพิ่นก็ชงกาแฟให้กิน โอ้ยแม่บ่กินเป็นหยังก็บ่กินคือกินบ่ได้กาแฟกินแล้วนิดนึงปลายช้อนแม่ก็สั่นแล้วหัวใจ ลองเบิ่งหนึ่งช้อน บ่ได้แม่บ่กินก็ชงให้ซองหนึ่งแม่บังคับให้แม่กินแม่ กูสินอนบ่หลับบัดนี้ล่ะบัดกูจะได้เบิ่งอีเกิ่งเบิดคืนว่าจังซี่เนาะ ไปแล้ว มื้อนั้นหนูก็อยากนอนเนาะตื่นมาเช้าหนูก็บ่หิวข้าวแม่ข้าวแลงหนูก็บ่กินกินกาแฟซองหนึ่งอ่ะข้าวแลงก็บ่กิน แล้วตำบักหุ่งตื่นเช้ามาไปโรงเรียนไปหาเพิ่นหนูไปนั่งเห็นแม่บ้านกับอันครูเพิ่นน่ะมีอยู่5โตบ่แม่นค่ะมีอยู่5คนเนาะแล้วก็เลยว่าคือบ่สั่งบักหุ่งมากินเนี่ยเนาะคือบ่สั่งบักหุ่งมากินเนี่ยเนาะอดบ่ได้หนูก็ออกจากโรงเรียนในศูนย์เพิ่นน่ะมาก่อนหนูเลยไปสั่ง20 บาท แม่เสียว่าหนูบ่กินข้าว ตำบักหุ่ง20 บาทหนูบ่เคยกินมาจักเทื่อ ส้มปลาอีก4โต อันส้มผักอีกถ้วยหนึ่งนั่นแหละแนวอาหารคือหนูมักที่สุดหนูนั่งกินในดอกเบิดเลยค่ะ หัวนี่ที่เคยกินส้มบ่ได้ปวดหัวตาสิหลุดตาสิหย่อนเป็นไซนัส บ่เคยปวดทุกมื้อนี่ค่ะอันนี้จะว่าดีย้อนหยังก็คือว่าท่านกินกาแฟนี่หนูว่ามันสิดีย้อนกาแฟนี่ค่ะทุกมื้อนี่หนูบ่เคยปวดหัว แต่ก่อนนี่หัวสิระเบิดเลยส้มปลา2 โต หางหนึ่งก็ได้ ปลาหมึกถือกินหนูก็หัวตาสิหลอนเลย ปลาหมึกนี่มื้อนั้นหนูกินปลาหมึกเบิดครึ่งกิโล
โอ้กาแฟที่ทำให้เปลืองนะเนี่ยเนาะ กินกาแฟเปลือง
อัน นี้คือปลาหมึกหนูไม่เคยกินนะแต่ลูกขายปลาหมึกหนูสิถือได้กินหนูก็ปวดหัวแล้ว พอฝากปลาหมึกให้หนูใส่เลยแล้วหนูก็ทอดกินได้แล้วครึ่งกิโลไหม กินสองคาบสบายมาก
แล้วมีเคสไหมแม่เคสที่ว่าทำไมถึงตัดสินใจเนี่ยวันนี้เห็นว่าเอาจะขึ้น director เนี่ยมีเคสตัวไหนหนักๆมั่งที่เราไปขายให้เขาเนี่ย
โอ้ค่ะ เคสที่นักหนาก็เมื่อวานนี่เนาะหนูก็ไม่ได้หาสองมือเพราะว่าหนูอยากจะน้ำหน้าหลายสมัครโดนแต่ว่า ค่าไปแต่หน้าหลายเฮ็ดแต่เวียกแต่ของหนูว่าได้เฮ็ดส่วนตัวก็เลยไปหาสองมือก็คือมาจบตัวนี้ก็ภูมิใจเจ้าของแต่ว่ามีผู้หนึ่งที่เป็นเบาหวาน เพิ่นจะกินหมดทุกอย่างกาแฟเสียกล่องกาแฟเนี่ยอะไรๆก็กินหมด ขาก็บวม ตาก็บ่เห็นหุงผู้เมียก็เป็นขาอ่อนขาบ่มีแห้งเนาะค่ะ กินแล้วประมาณ บ่ถึงเป็นชั่วโมง แต่ว่ากินแล้วเพิ่นก็เหยียดขาออกเพิ่นว่าขาเพิ่นบ่บ้านเนาะ แต่ผู้ผัวตอนนี้น่ะเพราะมื้อนี้มื้อที่สาม มีข่าวว่าขาบวมที่เหลี่ยมๆน่ะ เป็นเบาหวานหลาย มันบกลงแล้วค่ะ คันผัวเพิ่นเศร้านี่ย่านไม่ได้ดังอยู่คาริโซจะดังบ้าน
ดังแน่ๆครับ
ดังยโสเลยค่ะ เพราะว่า
ดังแน่ๆ
คือหนูนี่เป็นผู้ไปปล่อยให้เพิ่นแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะมีอยู่ประมาณ สองผัวเมีย กับลูกน้องสาวแล้วก็นั่นกับสองผัวเมีย เป็นโรคเนื้อแข็งกล้ามอันเนื้อแข็งในมือนี่ค่ะ แล้วเมียก็เป็นสอบวิน ก็บ่รู้ว่าสิเป็นจังไดแต่ว่าให้กินไปแล้ว กับเมื่อวานก็พอดีก็ได้บุญน้ำเพิ่นนั่นแหละพวกกิน